สวัสดีครับอ่ะสุดหล่อช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าเราเป็นใคร แล้วก็มาทำอะไรที่ Replay
เอ่อสวัสดีครับผมชื่อบูมครับเข้ามาฟื้นฟูร่างกายหลังผ่า ACL ตอนนี้ผ่า ACL ได้ สิบสาม เดือนแล้วครับ
อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะให้น้องบูมอะครับเล่าประสบการณ์ของการที่เข้ามาที่ Replay ครับเพื่อมาทำเรื่องของการรักษาฟื้นฟู การบาดเจ็บจากเอ็นไขว้หน้าครับ
ก็ช่วงแรกที่ Replay ก็มีอาการแบบหาดูว่าเจ็บส่วนไหนของหัวเข่าครับแล้วก็มีการให้คุณหมอตรวจดูอีกทีแล้วก็ให้เช็คว่าเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็มีอาการหาอาจารย์ให้ผ่า หัวเข่าให้ พอผ่ามาได้อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็มีการเข้ามาลดบวมแล้วก็ลดอาการปวดหัวเข่าแล้วก็มีอาการให้ฝึกงอเหยียดหัวเข่าครับ
แล้วหลังหลังจากนั้นนะครับหลังจากแบบฝึกงอเหยียดเข่าเสร็จมีพี่ๆเขาพาทำเรื่องของอะไรต่อไหมครับ
ก็มีเรื่องการลงน้ำหนักครับแล้วก็ฝึกเดิน ทำจนกว่ามันจะเดินแบบปกติครับ
หลังจากนั้นล่ะครับ
ก็ทำพวกความแข็งแรง เรื่องขาแล้วก็ เริ่มกลับมาเริ่มกลับมาวิ่งแล้วก็จ็อกกิ้งเบาๆครับ
หลังจากที่เราฝึกเรื่องของการเดินนะครับเรื่องของความแข็งแรงเพื่อที่เราจะเตรียมตัวกลับไปเริ่มวิ่งหรือว่าจ็อกกิ้งครับแล้วก็หลังจากที่คุณหมออนุญาตละอนุญาตให้เรากลับไปวิ่งหรือว่าจ็อกกิ้งได้เนี่ยน้องบูมทำอะไรต่อครับ
ก็มีฝึกเรื่องกระโดดครับ และเรื่องวิ่งเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ เก็บความแข็งแรงเรื่อยๆครับเริ่มกลับไปเล่นกับฟุตบอลครับ
โอเคครับหลังจากที่คุณหมอเนี่ยอนุญาตให้บูมกลับไปเล่นฟุตบอลได้ปกติละ ตอนนี้ครับบูมมาเล่นฟุตบอลอยู่ที่ระดับไหนละ
ก็ตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับแล้วก็ เริ่มกลับมาเต็มที่เรื่อยๆครับแล้วก็ได้ไปซ้อมที่ต่างประเทศครับแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับไปอีกครั้งตอนประมาณกลางกลางปีครับก็น่าจะทำความฟิตของตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ทีนี้น้องบูมมีประสบการณ์แบบว่าเวลาแบบ หลังผ่าอย่างเงี้ยครับแล้วแบบมีอาการแบบรู้สึก เจ็บรู้สึกแหยงหรือว่าแบบรู้สึกแบบไม่มั่นใจเงี้ยเกี่ยวกับตรงเข่าอย่างเงี้ยเคยมีบ้างไหมครับ
เคยครับก็ช่วงแรกก็รู้สึกแหยงๆไม่ค่อยกล้าเข้าบอลเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกเจ็บข้างหน้าเข่านิดหน่อยครับแต่ที่ Replay ก็ช่วยทุกอย่างเลยครับ ทำให้ทุกอย่าง
สุดท้ายนี้ครับบูมมีอะไรอยากฝากบอกนักกีฬาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไหมครับที่เขาได้รับบาดเจ็บ ACL เป็นกำลังใจก็ได้ครับ ฝากกำลังใจ
ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาครับทุกคนก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันก็อยากให้ทุกคนเต็มที่กับการฝึกซ้อมเพื่อจะกลับมาเล่นอีกครั้งครับแล้วก็ ไม่ต้องกังวลว่าจะกลับมาเล่นไม่ได้ครับ มันกลับมาเล่นได้อยู่แล้วครับ
โอเคครับผมอันนี้ขอบคุณน้องบูมมากๆนะครับ